สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ป้ายาสตอรี่นะคะ วันนี้ป้ายามีผ้าสวยๆค่ะ นี่ผ้านี้สวยมากเลยเป็นสีชมพูเนาะ เป็นผ้าทอสามตะกอนะคะ ผ้าสามตะกอจะพื้นเรียบนะคะ และมันจะมีด้านในด้านนอกด้วยนะคะ ด้านนอกจะสว่างกว่านะคะ ส่วนด้านในมันจะ เวลาเรานุ่งเอาไว้ข้างในเนาะ มันจะไม่ไม่ค่อยสว่างเท่ากับด้านนอกนะคะ ดูได้ว่าส่วนที่เป็น สว่างกว่าคือด้านนอกนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ไม่มีหน้านางนะคะสองเมตร ยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะ เชิงสองด้านนะคะ ทุกคนเชิงสองข้าง หัวท้ายนะคะบนล่างจะเรียกบนล่างนะ นี่มีเชิงบนล่างค่ะไม่มีหน้านางนะคะ เนื้อเดียวนะคะสามตะกอ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ฝีมือสวยมากค่ะผ้าเนื้อสวยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาพร้อมส่งนะคะ เป็นผ้าสามตะกอสีสวยค่ะสีสีหวาน นี่ตัวนี้หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ นะคะเชิงบนล่าง เชิงบนล่างนะคะไม่มีหน้านางเนาะ นี่ สวยค่ะฝีมือสวย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทอาบน้ำยาพร้อมส่งนะคะ ฝีมือทอสวยมากค่ะ ผ้าเนื้อสวย ฝีมือมัดทอสวยมากค่ะเป็นสีชมพู นะคะ ส่วน ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวป้ายาจะมีเบอร์ติดต่อได้นะคะท้ายคลิป ท้ายคลิปจะมีเบอร์นะคะ ตัวนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ เนื้อหนามากค่ะผ้าทอสามตะกอแต่ว่า ฝีมือช่างทอดีมากเลย ผ้าสามตะกอสีธรรมชาตินะคะ ทอปูมีชายครุยนะคะ ทอปูมีชายครุยสีธรรมชาติ เอ่อ นี่ ไม่มีเชิงนะคะบนล่างเหมือนกัน นะคะบนล่างเหมือนกันไม่มีเชิงนะ นี่จะไม่มีเชิงนะคะ มีนะมีอ่าปูมนะคะทอปูม นี่ทอแบบนี้ก็เรียกทอปูมนะ มี เอ่อ ชายครุยมีปูมนะคะ ผืนนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นผ้าสามตะกอ ย้อมสีธรรมชาติเนื้อหนามากค่ะ เนี่ย เนื้อจะหนามากเลยแน่นมากค่ะฝีมือดีมากเลย ผ้าไม่มีเชิงนะคะ บนล่างเหมือนกัน นี่สีเนียนมากเลยค่ะสีแบบกลมกลืนกันมากเลย เนื้อผ้าหนามากค่ะหนาแน่นมากเลย ฝีมือสุดยอดเลยค่ะ เป็นผ้าทอทอปูมนะคะมีชายครุย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะเดี๋ยวปยาจะ มีเบอร์ให้ตอนท้ายคลิปนะคะตอนท้ายคลิปเนาะ สวยมากค่ะนี่ดูฝีมือช่างดูลาย สีจะกลมกลืนกันมากเลยค่ะเป็นสีธรรมชาติเนาะ มีผืนเดียวค่ะผืนเดียวสวยมาก สุดยอดฝีมือช่างเลยค่ะ นี่สนใจทักไลน์ทักไลน์ปยามาได้นะคะ แล้วก็มีอีก ส่วน ผืนนี้นะคะเป็น ติดกระดุม เป็น เอาแล้วติดกระดุมเสื้อนะคะ ใช้ครูยังไม่ม้วนค่ะ ตัวนี้เป็น เป็นลายนกยูง เป็นลายนกยูงนี่พื้นเป็นสีนี้นะคะ ออกม่วงๆอ่อนๆนะคะ สีเทาๆม่วงๆเขาเรียกสีอะไรนี่ สวยค่ะมีนานางมีชายครุยยังไม่ปั่นครุยนะคะ อืม เป็นลายนกยูงค่ะลายนกยูง นี่มีเชิงอ่ะเชิงสวยมาก นี่เลยเชิงเป็นสีส้มนะคะพื้นเป็นสี สีออก เทาๆม่วงๆมันมันคือมันพื้น อ่าเขาย้อมสี ย้อมเป็นสีอ่าเป็นสีเทานะคะแต่ว่า อ่า เขาเรียกเส้นยืนเป็นสีชมพูค่ะเพราะมันไปไปทอแล้วมันจะออกมาเป็นประมาณนี้เป็นสีหวานสวยค่ะ นี่ เส้นยืนหรือที่คนอีสานเขาเรียก เขาเรียกเป็นเขาเรียกอะไรเป็นฟืมเหรอ เป็นเส้นยืนเนาะ สีชมพู ลายนกยูงนะคะ ลายนกยูง เชิงข้างเดียวนะคะ ผืนนี้สองพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เป็นนางนะนางสวยค่ะ กลับหัว นี่ค่ะ เป็นนกยูง สีประมาณนี้นะคะนี่นั่นเชิงสีนี้เนาะ สีหวานค่ะ นี่สวยมากเลย สองพันแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะผ้าลายสวยสีหวานค่ะ นี่ สนใจนะคะติดต่อ ทักไลน์ปยาได้นะคะ นี่มาตามนี้เลย มีเบอร์โทรนะคะข้างล่างเป็นเบอร์โทรเนาะ ข้างบนเป็นไลน์นะคะทักไลน์มาได้โทรก็ได้ค่ะ นี่สแกนไลน์มาได้เลยค่ะ ติดต่อมาตามนี้นะคะถ้าสนใจผ้าสวยๆผ้าไหมมัดหมี่ สวยๆนะคะมีสามตะกอ ห้าตะกอนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะที่รับชมคลิปปยาเนาะ นี่ปยามีผ้าสวยๆก็ จะมาทำคลิปเนาะค่ะ นี่โทรมาคุยได้นะคะทักไลน์มาได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ